<laughs> ไปเลย ไม่ต้องขึ้นมา <laughs> ลงไปเลยแมดเดลีนไปเร็วๆ ลงไป เฮ้ย มานี่ ลงมาลงมา คู่หูต่างวัยนะเนี่ย ได้เหรอทำไม นั่งรอแม่เล่นด้วยเหรอ ไม่เอาไม่เอา โอ๊ย เบล โอ๊ย เดี๋ยวเหอะ ไปเล่นฝั่งนู้นเลยไป